สารพัดเพื่อน
นี่คือแชมป์โลกมาราธอนคนที่ร้องเพลงของตัวเองอันดับหนึ่งของโลกรถสองแถวคุณหมูตั้งหลังตุ้งหลงต้องลงต้องหลงต้องลงมันเป็นหมูหรือมันเป็นเติ้ล
ผมตั้งเองด้วยนะแต่ตั้งเองตอนที่จำความไม่ได้ผู้ใหญ่ที่บ้านเล่าให้ฟังเด็กชื่อไตเติ้ลชื่อน้องไตเติ้ล
มันก็มาไตมาเติ้ลก่อน
ไตเติ้ลก่อนเด็กๆเขาชื่อไตเติ้ลไตเติ้ลแล้วที่บ้านเรียกว่าเติ้ลเติ้ลเติ้ลแล้วตอนเด็กนี่ผมอ้วนมากอ้วนมากจริงๆอ่ะ
เธอเป็นเด็กอ้วนเหรอ
เดินอ้วนอย่างนี้ที่บ้านก็เรียกไอ้อ้วนมั่งไอ้หมูบ้างไอ้อะไรอย่างงี้มั่งและตัวเองอะสับสนตัวเองก็เรียกตัวเองว่าหมูเติ้ลที่บ้านก็ คือเป็นเด็กฉอเลาะไงไอ้เหี้ยพูดไปเรื่อยอะพูดได้แต่แปดเดือนที่บ้านบอก
หรอ
ใช่พูดได้แต่
บ้าเด็กเขาไม่พูดกันเด็กเขาพูดสองขวบสามขวบเหมือนไล่ประโยค
แปดเดือนป้า อย่างเงี้ยเขาบอกมันพูดตามคนอะ
แต่แกตั้งเองในสมัยที่แกยังก็ไม่ได้รู้ความ
ไม่ได้รู้ความไอ้เหี้ยชื่อหมูเติ้ลโคตรอายเลยตอนแรก
พอมันเป็นว่าเป็นหมูเติ้ลแล้ว
เพราะเราเป็นเด็กผู้ชายอะ
เออ
แล้วมันไม่เก่าอะเพื่อนถามชื่อเล่นชื่ออะไรตอนเด็กประถม
เขาชื่อไอ้ทิงกันไอ้ทิง
บอกว่าอะไรรู้ป่ะไม่ตอบไอ้ทิ้งตอบไม่มีไม่มีชื่อเล่น
<laughs>
แล้วมาความแตกตอนมันโทรมาบ้านชื่อจริงชื่อทวีศักดิ์เพื่อนเรียกไอวีขอสายทวีศักดิ์ครับอาม่าตะโกนเลยหมูเติ้ล
ว้าย
รับโทรศัพท์ดังนะอับอายเลย
โอ้ ยไม่เก่าเล
ไม่เก่าเลย
ย มึงชื่อมันน่ารักเกินมันหมูเติ้ล
น้องชื่อมันน่ารักเกินพอโตมาตอนนี้รู้สึกชอบเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่ารักดี
หวานหวาน ใช่มันไม่เหมือนชาวบ้าน
ก็เลยเข้าเข้าใจเลยว่าผู้ใหญ่ที่บ้านตอนนั้นทำไมถึงชอบ
ตอนเด็กเธอเรียนที่ฟิลไหน
อาสาบางรัก
อุ้ยอาจารย์เราไม่มีแต่คนหล่อ
กูอยู่ได้ไงอ่ะดีกว่า
ไม่มีแต่คนหล่อมา
<laughs> กูไปอยู่ได้ไง
ก อเล็กธีรเดช
อเล็กเป็นเพื่อนผมนะ
ว้าย
ไอเล็กอ่ะอยู่ชั้นเดียวกัน
เลยไม่แล้วมันมีแต่คนฮอตนะอาสามังลาค่ะ
เออคนเดียวกัน มีใครอ่ะมีไอเล็กคนเดียวทุกวันนี้
โอ้ก็จริง
มันฮอตอะไรวะ เด็กอสาม
เธอแล้วก็มีเธอ
โอ้โห
แล้วเธอไปเป็นเล่นรักแห่งสยามมาเป็นไอหล่อเป็นทำเป็นนั่งทำเท่กับมาริโอเมาเลอเธอมาเป็นไอ้ไง
จะให้เขาทิ้งใช่ไหม
มาริโอก็เล่นหนังเรื่องแรกยังไม่ดังเลยยังไม่ดังผมก็เรื่องแรกเหมือนกัน
แล้วเรา <laughs> โดเธอมันเก่าเออ
เรื่องแรกเหมือนกันน่ะไลโอปุ๊บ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 
ปึ๊บ
กูนี่ปิ้ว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  ทุกวันนี้เจอไอโอจำผมได้มั้ยไม่รู้
<laughs> เจอไหมเจอไหม
เคยเจอที่รถไฟฟ้าครั้งหนึ่งที่สยามหนังมันผ่านมาประมาณสี่ห้าปีแล้ว
เออโอไปยังไงชีวิตของโอ
ไอ้เฮียเดินแต่งตัววินเทจเลยอ่ะโอมันใส่เรดวิงใส่กางเกงแบบ workwear
เออ
ลายๆหน่อยเท่ๆเสื้อใส่กางเกงเดินถือกระเป๋าหล่อเลยอ่ะเราแม่งแบบใส่ชุดนักศึกษาแบบเสื้อผ้าออกฟอร์ดซื้อเจ้าจากกับซื้อสวนอ่ะใส่กางเกงยีนมือสองเฮ้ยคนมันเอ้ยมาริโอเราก็ โอ้มาริโอหันมาเออแล้วก็เดินไปเลยคือจำกูได้ป่าวะ
ปึ๊บ เฮ้ยทำไมเลย
เราสนิทกันประมาณนึงอ่ะเพื่อนเราแบบเราคุยเรื่องสเก็ตบอร์ดกันน่ะจำผมไม่ได้หรอกผมว่านะตอนนั้นอ่ะเพราะตอนนั้นผมไว้ผมยาวคือเป็นเด็กศิลป์เลยอ่ะผอมไว้หนวดสักน้ำมันอ่ะเต็มตัวเลย
แล้วตบแอล น้ำมันอะไร
แก๊สโซฮอล์ ชงมาแล้วเนี่ยงงเนี่ย
ว่าไป <laughs> เอาพูดไปก่อน
เราเล่นไม่สักร่างกายผมไม่มีรอยสักนะมาม่าพูดประโยคนึงผมอะจริงผมเป็นคนดื้อนะมาม่าบอกว่าคิดเอาแล้วกันเลี้ยงมาในหกล้มสักแผลยังไม่อยากให้มีเลย
ไม่เออยาอะไร พูดว่า
จะไปทำแผลให้ตัวเองตึงไม่ได้มุสาวาตึง
ว่าปึ๋ง
ไม่สักก็ได้ครับตึงไม่สักเลยแต่ทุกวันนี้ก็รู้สึกดีนะที่ไม่ได้สักเพราะว่าเป็นคนคิดว่าน่าจะเบื่อ
จริงถ้ามันสักมันจะเบื่อมันจะได้เป็นเฉยๆ
แล้วยังไงอะไรอยากเอาออกแล้วอะ
ใช่
ก็มีคนแนะนำพี่ก็ไปถมสิ
ปึ้ง
ทุกวันนี้มีนถมจนแขนมันบวมขึ้นมาอย่างนี้แล้วอะ
<laughs> บอกมันเป็นแผลมันน่ะเหรอ
มันหนาขึ้นเรื่อยอะหนาขึ้นเรื่อยอะ
สมมติเราจับเราไปอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่
มันก็จะเป็นแบบว่ามันเป็นแผลก่อน
ใช่เป็นแผลก่อน
เออต่อจากรักษามันไม่มีอะไรเข้ามาอีกเหรอเพราะเธอต่อจากรักษาปุ๊บเธอไปไหนต่อ
ไม่มีเลย ไปเรียนที่มองเทพย้ายไปอยู่โซนรังสิตแล้วว่ะซอยก๊อฟซอยรังสิตพิลมซอยโลกีเขาเราเรียกกันนะ
มันไม่มีเด็กไม่มีคนแก่มีแต่วัยรุ่นทั้งซอย
เป็นซอยที่โคตรเท่เข้าไปครั้งแรกแม่งเลี้ยวเข้าไปขนลุกอ่ะ
<laughs> เพราะ
ไอ้เหี้ยมันคือที่ของกู แม่งเป็นซอยที่มีแต่วัยรุ่นทั้งซอย
<laughs> ใช่ไม่มีเด็กไม่มีคนแก่มีแต่วัยรุ่นคนขายยำก็วัยรุ่น
มีแต่วัยรุ่น วัยรุ่นแม่งหมดมีอยู่วันหนึ่งที่ทั้งซอยแม่งไฟดับรู้ว่าเกิดภาพอะไรขึ้นกูนึกว่าคอนเสิร์ตแบบวูดสต็อก
เออ
ทุกคนแม่งลงมาล่างหอมาเล่นกีตาร์เปิดไฟฉายกันไอ้เหี้ยคือมองลงมาข้างบนแบบ
ไอ้เหี้ยโอเค
what the fuck ไอ้เหี้ยนี่แม่ง festival
เอ
กูอยู่บนหอไม่ได้แล้วกูต้องลงไปเดินเล่นๆคือร่วมเทศกาลครับไฟดับทั้งหอ
อ คือร่วมเทศกาล มึงโคตรรอดมันมีใครบ้างที่อยู่ในแก๊งแก๊งเพื่อนๆที่เกาะเกาะกันมาก็คือแก๊งบุฟเฟ่ต์นี่ป่ะหรือว่าไม่ใช่
แกงบุฟเฟ่แกงบุฟเฟ่เนี่ยคือเพื่อนมองเทพเลยแต่เป็นเพื่อนแบบอีกกลุ่มหนึ่งที่เรามีคือผมเนี่ยมีเพื่อนสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเพื่อนที่แบบเพื่อนที่เขาเจอเดียวๆกันอะโตมาจากเด็กสามเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งกับเพื่อนมองเทพอะมันเป็นเพื่อนที่แบบเปิดโลกเราเหมือนกันนะ
เพราะมันมาจากมันเป็นตัวเองกันมาแล้ว
มาจากทุกที่แล้วเป็นตัวเองกันมาแล้วแล้วมันเป็นคนที่ภาพลักษณ์ภายนอกไม่ได้เหมือนกันไอ้พวกเพื่อนผมที่อัสสัมเนี่ยที่เป็นเพื่อนเด็กอ่ะมันก็จะดูทรงข้างนอกเนี่ยแม่งคล้ายกันเลยเพราะว่าโตมาด้วยกันแบบเขาเจอเหมือนกันซื้อเสื้อผ้าร้านเดียวกันแต่พวกที่โตมาที่มองเทพเนี่ยข้างนอกไม่เหมือนกันแต่
อืม เออ เออ
attitude ข้างในแม่งตรงกัน
หรอ
เพราะว่ามันเลือกเรียนคณะเดียวกัน
เออ
ข้างนอกมันอาจจะ
เธอเรียนอะไรเธอเรียนอะไรที่ตรง
เรียนฟิล์มภาพยนตร์คนแม่งทำหนังเลยอ่ะ
character ของคนแต่ละคณะมันจะไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันเด็กบริหารจะใส่เข็มขัดหลุยส์วิตตอง
ตึง
ตึงๆหลุยส์วิตตองเขาเรียกทรงเอบาสั้น
อ่า สั้นๆส่งเอแล้วมีผ่าไหมมีผ่าไหม
ๆมีผ่า
นิดหน่อย
เสื้อเอาออกนอกเกง
อา
เสื้อออกนอกเก่งเดิน fierce fierce หน้านี่สวยแต่งหน้ามาเลยแบบ
เออ
แต่งหน้าแต่ไม่ได้แต่งแรงนะ makeup no makeup
เออ
กระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมสวยมาเลยอ่ะผู้ชายก็จะผมแบบเซ็ตๆช่วงนั้น
เออเออเออ
เซ็ตๆเลย
เออเออ
พี่เพชรจ้า
อ่าคือแบบ
ไอ้เหี้ยคือพี่เพชรจ้าเดินเต็มมอ
เออ
สัตว์ใส่หลุยส์วิตตองอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแบบนี้คือ feel
บริหาร
บริหารและ feel การ
มนุษยศาสตร์มามนุษยศาสตร์อะมนุษยศาสตร์ก็จะใส่แบบอารมณ์ทรงเอเหมือนกันแต่ว่าเสื้อใส่กางเกงผู้หญิงผู้หญิงก็มัดผมก็จะใสๆคือเดินมาไกลๆรู้เลยแก้มมึงหอมแน่นอนอ่ะ
มนุษยศาสตร์เป็นไงมนุษยศาสตร์ เออ ว้า
ถ้าเกิด ถ้าเกิดได้หอมเนี่ยหอม
คือเป็นขุยแป้งเลยอย่างเงี้ยได้เลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
คือหอมตัวหอมโลชั่นนะเธอเออถัดมาอีกประเภทหนึ่ง
เออ เออ
อันนี้ก็จะเป็นทรงบัญชีแล้ว
ถ้าบัญชีนี้ไม่เหมือนกันยังไงบัญชีนี้คือลดไหม
โอ้โหเฮีย กระโปรงพีชกระโปรงจีบมาเลยอ่ะบัญชีอ่ะแต่เสื้อพอดีตัว
อ่า
ใส่กระโปรงพีชจีบๆอย่างนั้นเด็กบัญชีเนี่ยแม่งระเบียบจัดจริง
ยังเป็นยังไง character ของคนที่จะเป็นเด็ก
สายระบบอ่ะ
เออเออเออ
สายระบบแต่ก็มันก็อาจจะไม่ทุกคนนะประเด็นที่ผมเจอเพื่อนผมมาเข้าใจคำว่าเด็กแบบศิลปะป่ะ
ใช่มันจะปล่อยใจชยู
ปล่อยใจชิลเธอเนี่ยเดี๋ยววันศุกร์หน้าเนี่ยงานแต่งเพื่อนฉันเนี่ยชุดเรายังไม่ได้เตรียมกันเลยนะคือพวกเด็กนิเทศเด็กอาร์ตมันเตรียมนะเว้ยแต่มันเตรียมแบบอีกวันหนึ่งไปเลยอะแต่กูทำได้ดีคือ
คือมีมีภาพในหัวแต่ยังไม่มานั่งแมทเออ
มีภาพในหัวแต่กูชิลอะ ทำไมอะเพื่อนผมเนี่ยแม่งเจอแฟนแบบว่าเธอเรายังไม่เตรียมเลยนะแล้วชุดจะเข้ากันไหมคือเขาเป็นการวางแผน
มันก็เหมาะกับคนที่เหมือนกับว่าที่เขารู้สึกว่าเออเขาก็อยากหาคนที่นำทาง
อยากกลับตัวเด็กอาร์ตคนไหนอยากกลับตัว
ตัวให้ไปเจอเด็กบัญชี
คบแฟนเด็กบัญชีซะ
น่ารักเหมาะอาจจะเหมาะ
ชีวิตคุณจะค่อยๆเข้าเข้าร้อยศิลปกรรมใส่กระโปรงพีชเหมือนกันจีบแต่เสื้อไม่ใช่พอดีตัวนะจ๊ะ
ไม่น่าไหม
เสื้อใหญ่ๆนะจ๊ะ
อ่าเส้นจะมีความเป็นแบบใหญ
ใหญ่ๆนะจ๊ะ
่ๆและ styling และ styling
styling styling ผมก็จะแบบแล้วแต่คนเลยแล้วแต่สไตล์เลยรองเท้าบูทบ้างหนังบ้างอะไรวินถงวินเทจแล้วแต่คนเลย
ปล่อยใจเลยอันนี้คือปล่อยเลย
ปล่อยใจตัดมาที่เด็กนิเทศ
คือเป็น feel ว่า ref คือ ref คือเขาไปศึกษา
เลดี้กาก้าถ้ายุคนั้นแม่งเลดี้กาก้าทาตาทาอะไรเลยอารมณ์เด็กที่เรียนแฟชั่นหรือเด็กที่เรียนนิเทศโฆษณานิเทศอะไรเงี้ยแม่งจะเป็นอย่างนั้น
เออ ลิกาก้า อืม คือเสพสื่อนอกเยอะ
แม่งเดินไปเมาส์ไปอ่ะ
เออ
ใช่เออมึงไอ้เหี้ยเออคณะเออนั่นมึงบางเกี้ยเออโต๊ะแล้วแม่งจะชอบมีโต๊ะประจำพวกเนี้ยถ้าเด็กฟิล์มนี่แม่งจะเหมือนคล้ายๆเด็กที่เรียนวิทย์วะหน่อยมันเหมือนช่างอ่ะกรรมกรถ่ายจริงแบกขาไฟแบบหลายๆโลฝึกลายสายกันมือไหม้เลยอะ
เออมาเออ
ลายกันเร็วมากตอนนั้นอ่ะพอเรียนในสิ่งที่เราชอบมันไม่ได้เหมือนการเรียนเรามาสนุกอ่ะ
ริเริ่ม
สร้างสรรค์
ขยันขันแข็ง
ตกแต่งความสวย
เล่นหวยบางเวลา
แก้ผ้าบางอารมณ์
แล้วก็นิ้วจมไปกับเจีย
อุจจาระ
<laughs> อย่างเงี้ยก็คือมันจอยมาหาเรื่องมาหาพูด
มันจอย มันจอยถ้ามูดกำกับหนังผมนี่มันคือมันจะเท่มากอะแบบมันจะไม่ตลกงี้เลยถ้าใครได้มาเห็นเนี่ยก็จะยิ่งแบบอยากจะไซคอมึงตอนกำกับว่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออล่ะเออล่ะ วาย
อ่าซีนนี้เราไม่ได้จะสื่อสารแบบนั้นนะครับก่อนพูดน้อง take time นิดนึง
เอ้ยได้อ่ะ
นะ โอเคโอ้ได้ได้กี่ชั่วโมง
เฮ้ยพี่ไม่ได้เลย
เพราะว่าเพราะว่าสิ่งนี้มันเน้นไงไอ้เหี้ยไม่งั้น message ไม่ออกมันเล่าไม่ได้เลยนะเว้ยมึงจะไปแก้ตอนตัดตอน edit อีกแล้วอ่ะมึงเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยเราเราอย่าเอาเปรียบคนดูดิวะมันจะเท่อย่างนี้เลยอ่ะ
อุ้ยแล้วคือนักดงนักแดงจะมาจากไหนกูโบ้หมดเพราะกูใหญ่กว่าถูกปะ
มาเท่อย่างนี้เลย ไม่ไม่ผมผมไม่ใช่คนที่แบบไปไปไปก้าวร้าวนักแสดงผมจะพูดกันแบบว่า professional มืออาชีพไม่ได้โอกันไปไม่เป็นไรนะครับเอาใหม่ผมว่ามันดูแบบเลี้ยงเขาเป็นเด็กเกินไปหรือว่าเฮ้ยทำไมแค่นี้เล่นไม่ได้วะ
เออ เออ เออแกเป็นไม่ใช่ feel นี้
ไม่ได้ ผมก็จะบอกว่าโอเคพักก่อนไหมพักก่อนไหมครับกินน้ำไหมอย่างเช่นแบบบางคนไม่เคยมีแฟนต้องมาเล่นฉากอกหักเนี่ย
เออ
เราก็จะบอกให้เขารู้ว่าโอเคการรู้สึกอกหักเนี่ยมันคือความรู้สึกไหนมันคือความรู้สึกของการที่คุณเนี่ยมั่นใจกับอะไรสักอย่างมากๆแล้ววันหนึ่งแม่งมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดแล้วมันทำร้ายคุณแต่คุณก็รักสิ่งนั้นมากจนไม่กล้าทำร้ายกลับมันเลยระบายออกมาด้วยการ ร้องไห้
อุ้ยแกก็คือเป็นรุ่นใหญ่อ่ะ
เท่ตอนนั้นเท่อย่างนั้นเท่เลยอะ
แกเท่อ่ะ
เท่ป่ะหัวแม่งงอกหน่อยๆอะแบบว่าไม่ได้ย้อมแบบปล่อยเบอร์เบอร์
เออเท่เลย
แม่งยิ่งดูรุ่นใหญ่
ฉันก็เห็นอีเจแปนอยู่ในทรงนี้ฉันก็คิดแบบฉันไม่สามารถเรียกว่าอีเจแปนได้ฉันเรียกคุณ เพราะว่าเจแปนเขาเป็นคนยังไงคุณเขา
<laughs> เจแปนเป็นเด็กที่มีความฝันเจแปนเนี่ยเด็กกว่าผมสองปีนะ
เหรอ
เพราะว่าผมเนี่ยเรียนช้าเคยเกเรไอ้แปนนะผมเจอมันครั้งแรกเลยมันขึ้นอยู่บนเวทีตอนที่เรารับน้องเขาให้น้องปีหนึ่งปีอะไรไปพูดความฝันอยากเป็นไรเขาถามความฝันอยากเป็นไรหลายคนก็มาเรียนฟิล์มไหมพุ่งกับตากล้องอยากเป็นตลกคาเฟ่ครับแม่งทัดใจอ่ะ
อืม เฮ้ยอันนี้แหละคือถูกต้อง
เฮ้ย
ในหัวใจเรา
ไอ้เหี้ยนี่มีของรุ่นพี่ถามแล้วมึงไหนมึงเล่นมุกอะไรได้บ้าง
มึงนักตับมึงอย่างเงี้ยเหรอ
แม่งตับหนึ่งของแท้
เลยเหรอ
สริงบุรีสระบุรีไอ้เหี้ยอะไรอย่างนั้นนะ
<laughs> แบบนี้มันชอบอะไรทำอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วผมแบบเออแล้วผมแบบรู้กันเลยไอ้เหี้ยเด็กคนนี้มึงน่าเอ็นดูตอนนั้นเราโตมาสองปีเรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยมึงน่าเอ็นดูมึงมีของแล้วพออยู่ในคณะคณะมันก็เป็นคนเก่งมันเป็นคนที่มีแบบ
เออ
vision อะไรของมันที่เป็นแนวทางของมันนะนะ
เออ
เออแนวนี้ของมันชอบอะไรแบบนี้ของมันสนิทกันมาเรื่อยๆทำงานกันมาเรื่อยๆแล้วก็จบมาปุ๊บผมก็มาทำงานกับมันอีกที่บุฟเฟ่เนี่ยก็ยิ่งเข้าขากันดิยิ่งแบบ
เออ
เออคุยเล่นมุกเหมือนรู้ใจอ่ะ
แต่ตอนนี้เขาแยกไปแล้วเขาไปเป็นเหมือนกับว่าคุณปัญญานิรันดร์กุลพันธุแตกแล้วคือเจแปนเลยล่ะคือเขาเขาต่อเลยเขาเตรียมเลยเขาซื้อเขาซื้อสด
เออ เออ <laughs> ก็ดีแล้วหลายรายการชอบมาถามว่าอิจฉาเพื่อนไหมรู้สึกไงเพื่อนผมพูดตรงนี้นะ
เออ
ผมดีใจมันมากนะดีใจมันมากเพราะมันเป็นความฝันของมึง
เออ
มันเป็นความฝันของมึง
แสดงว่าถ้าเขาพูดอย่างไงเขาเป็นตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่เกิดเลยเขาเกิดมันเขาชอบอะไรแบบนั้นอยู่แล้วเลย
มันอยากมันอยากมันชอบการอยู่หน้ากล้องชอบการได้ entertain คน
ก็ไปให้ถึงจุดสิเอ้ย
มึงไปให้ถึงจุดมึงไปเลย
เออ
ตลกที่สุดนะของผมเจแปนนะเมื่อก่อนเคย cast งานใช่ป่ะ
เออ
แล้วมันก็จะมีแบบพี่โมเดลลิ่งที่เป็น แอล จี บี ที อ่ะ
เออ
ที่แบบเหมือนจะกินเด็กอ่ะ
อ่าที่ทรงหิวทรงซอสซองหิว
เออ เจ๊หิวเหมือนจะกินเด็ก
เออซอหิวเออ
ชอบให้แปนเล่นไอการเล่นแบบ แอล จี บี ที แบบตุ้งติ้งอะไรเงี้ยมันเบื่อแล้วเดี๋ยวมึงลองเล่นสายลึกดิสายแบบรุ่นใหญ่ที่หิวเด็ก อันนี้เข้ากรุงเทพมานี่นอนไหนนะ ไปนอนบ้านเจ๊ไหมเขาก็นอนนอนกันหลายคนเนี่ย ไปกูบอกให้มึงไปอย่าทำผมเลยครับพี่อย่าทำผมเลยแล้วเวลากูโดนมึงจำไหมล่ะ คำพูดเฮียอะไรเงี้ยพูดออกมา
เอวพูดเนี่ย
แล้วแม่งฮาแล้วพอไปถามมัน
เออ
inner มันคืออะไรวะเฮียคาม inner คืออะไร inner มันคือแบบตอนตอนไหนหนุ่มๆวัยรุ่นมันเคยโดน
ก็เลยมาทำ
เออเลยมาทำอย่างนี้เอ๊ะดูมันตลกนะแบบสร้างในหัวขึ้นมาเออในหัวเรา
ในหัว อีสัตว์บียอน
เลยทำให้เราแบบยิ่งสนุกเลยยิ่งฮาเลย
แต่ว่าตอนนี้เธอไม่ใช่แล้วเธอไม่ใช่ทั้งคนปูเธอไม่ใช่ทั้งอะไรแต่ตอนนี้เธอคือศิลปิน
คนนั้น คือหลายคนบอกนะเด็กๆตั้งแต่วัยรุ่นแล้วว่าเรามีพรสวรรค์เขินกันพูด มันเชื่อ
จริงคนเราต้องชม
แล้วกลายเป็นมีพรสวรรค์จริง
นี่
จากเมื่อก่อนทำเชี่ยไม่เป็นอ่ะพอเริ่มเชื่อเริ่มเชื่อเริ่มหลงตัวเองบอกว่าแต่งเพราะแต่งเพราะกูก็แต่งไงที่
จริงๆ แกเก่งจริงแกใช่ไหมฉันนั่งฟังไงรถสองแถวอะ
<laughs> ที่บอกรักเธอบนรถสองแถว
สองแถว
เป่าด้วย ลมพัดปลิวได้ยินแววแวว
ได้ยินแววแวว
เรื่องเกิดจริงแล้วมันเศร้าใจแล้วอยู่ดีมีคำบางคำที่มันคือมันผุดขึ้นมาแล้วมันถูกต้อง
มันผุดขึ้นมามันทัดใจ
ฉันน่ะอยากจะมีเพลงของฉันบ้าง
ประสบการณ์อะไรที่แบบว่ามันมันทัดใจไหม
คือฉันน่ะรักกับคนคนนี้มานานมาก
เออ
แล้วฉันน่ะมีโอกาสที่จะกลับไปหาเขาแล้วก็แบบไม่ได้เจอกันนานเลยจำได้ว่าเราพลาดจากกันเพราะว่าเราต้องแยกจากกันเพราะเรียนจบมสามผ่านมาอีกสิบกว่าปีนะอุ้ยเธอไม่ได้อยู่ภาคใต้เธอไม่ได้อยู่ละแงะเธอไม่ได้อยู่ชุมพรแต่เธอมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วฉันอยู่พัฒนาการสี่สิบเธอมาเช่าห้องอยู่พัฒนาการสามสิบแปดฉันเดินไปหาเธอ
เธออยู่ เออ แล้วเจอยัง
เปิดประตูเข้าไปต้มน้ำท่อมอยู่
<laughs>
เนี่ยคือเหมือนคนป่าคือแบบผมก็เซอร์ก็จะแล้วขยี้ใบกระท่อมแคทแคทกินน้ำท่อมไหมอะไรก็แบบ
เออ
แบบเฮ้ยมันไปเลยอ่ะเออติดทองแดงไปแล้วเนี่ย
<laughs> เรียกอะไรเรียกอะไร เรียกเรียกอะไร
แคท
แคท
ผมเมื่อก่อนชอบแคทยาอิงลิช
อ๋อ
<laughs> เรียกน้องแคทเรียกแคทตอนมสามเรียกเออกินน้ำทอมไหมคือแบบ
แคทแคทกินเอาสบาย แต่งได้แต่งได้
จริงเหรอไอ้เหี้ยคือแบบ
ได้เลย ยิ่งคอนเทนต์แบบนี้ชอบเลย นั่งมีภาพ
<laughs> อ๋อต้องมี story เหรอ
นั่งมีภาพ
เหรอ
จากอำเภอเมืองละแงะ เจอกันได้แม้ที่พัฒนาการ ทำให้นึกถึงวันวาน ที่เธอกับฉันได้เคยพบเจอ โอ้ตัวเธอ ทำฉันหวั่นไหว เธอไม่เปลี่ยนไป เท่าไรเลย ฉันเคยชื่อแคท ทาลียา มาหา หนุ่มคนนั้นในวันใหม่ ตกใจไหม ที่เจอฉันในวันนี้ ดูเธออารมณ์ดี เธอบอกกับฉัน กินน้ำท่อมไม่แคท ปกติเล่นไปร้องไปไม่ได้ต้องมีคนเล่นให้แม่ง
ต้องมีคนแบบรู้รู้ว่าอุ้ย
เออ แม่งงง
ร้องเองเล่นเองอุ้ยแต่เพลงนี้ดีจังเลยอ่ะ ได้ในฉันในวันนี้
ดูดูแบบกลายเป็นจริงๆในใจก็คิดว่าดีเหรอวะแต่พอคนชมมากๆเออว่าเออเออดีวะ
ดี นี่แหละ
เออเก่งวะ
เพราะมันมี story แล้วไปเรื่อยถึงจุดที่ว่าคือเห็นภาพวันนั้นนะ
เมตอรี่ เห็นภาพเห็นภาพ
คือภาพที่แบบกินน้ำท่อมไหมแค่
เป็นเพลงแบบเพลงใต้อะเพลงเพื่อชีวิตใต้อะ
ใช่แต่เพลงที่มันเป็นไวรัลมันเยอะมากน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ผ้าเช็ดหน้าพื้นเดิมพื้นเก่ากลิ่นที่เรานั้นยังคุ้นเคย อบอุ่นเหลือเกินอยากให้เธอได้รู้ว่าฉันใช้ยาปรับผ้านุ่มมันเดิม
น้ำยาปรับผ้านุ่มมันมี story เหมือนกินน้ำท่อมแมงแคทไหม
มีมีเรียนสามแล้วแบบว่าชอบน้องโรงเรียนสามคอนแวนต์อยู่คนนึงแล้วคือสมัยเด็กๆอ่ะเขาก็ยังไม่ใช้น้ำหอมอะไรกันมากใช่ปะล่ะ
มันจะแป้งแป้งมา
กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยคือหอมมาก
โอ้จริง
แล้วแบบก็ชอบรุ่นน้องอยู่คนนึงมากแล้วเขากลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มหอมมากแล้วเดินแบบบุคลิกดีมากหลังตรงหลังแอนแบบเดินแบบเดิน smart แบบต้าเหนิงอะหน้าแบบต้าเหนิงอะอารมณ์ทรงนั้นอะ
แต่เป็นเด็กที่อยู่แบบก็คืออยู่ตรงนั้นเลย
ใช่
เขาโดดเด่นพระบุคลิกเขาว่ามันเป็นธรรมชาติแต่สึกดีด้วยอย่างนี้ใช่ไหมความรักตอนนี้ล่ะความรักเป็นยังไง
ความรักก็ดีครับก็มีแฟนก็น่ารักคบกันดีเป็นเพื่อนกันด้วย
เหรอ
ใช่ก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็แบบมันก็ง่ายนะพอเป็นเพื่อนแล้วค่อยมาเป็นแฟนมันก็รู้ไส้รู้พุงกันแล้ว
นี่คืออยู่กับมันเนิ่นนานอย่างนี้แล้วหรอเป็นแฟนกันอยู่กับมันเนิ่นนานแล้วหรอ
ครับรักเขาเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วอะถ้าเกิดวันนี้ต้องเลิกกันจริงหรือว่าเขาไปเจอใครที่ดีๆอะผมมันรู้สึกแม่งพูดแบบจากใจนะไอ้เหี้ยแม่งกลับไม่ได้รู้สึกทรมานเลยเลยขอให้เขามีความสุขถ้าเขาแบบเศร้าหรือมีความทุกข์อะ ก็ให้มันหายไปเร็วมันไม่ได้แบบคิดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเข้าใจไหมการหึงหวงไปสุดท้ายแม่งก็ทรมานมันข้ามขอบเขตของเรื่องเซ็กเรื่องอะไรไปแล้วอะมันกลายเป็นเหมือนแบบคนในครอบครัวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
เนาะ
ใช่
เรามาทดสอบดีกว่าว่านักแต่งเพลงคนนี้เขาจะสามารถแต่งเพลงอะไรจากวงล้ออ่ะโอเค ครูพนอ
โอ้ยเหี้ยคืออะไรวะ
เขาเป็นคนเล่นของเรื่องลองของ
อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้ว
บะหมี่อ่ะที่แบบมีขนมมีจะมามันคละเนี่ยมาบะมาสมิงมิงบะดามันจะบะดามาจะเอามาจะเชาะงี้
ครูพนอฮะ
ครูพนอ
ได้ได้สิไปไสยศาสตร์หนึ่งหนึ่งไสยศาสตร์ อาละวาดกับครูพนอ เธอทำฉันเจ็บปวดทำฉันเจ็บปวดใช่ไหมอีนางตัวดีเดี๋ยวมึงจะต้องโดนแน่ ตึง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 ด้วยควายธนูตึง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 เสกเมื่อไหร่เข้าท้องตึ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 งเสกควายตะปูตึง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 เดี๋ยวมึงเจอกูกับคู่พนอตึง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 
เป็นเพลงแดนตั้งแต่คือเต้นเลยสิอันนี้โดนของลง เหนื่อยว่ะ สามวันเจ็ดวันมีเรื่องอะไรเหี้ยๆเข้ามาในชีวิตของเราบ้างไหม
เข้าโรงพยาบาล
เป็นเพราะ
เป็นหมอ
มีอาชีพนี้มีอาชีพนี้อยู่แล้ว
อาชีพนี้ ให้น้ำเกลือ
แกเป็นอะไรแกทำงานเยอะเหรอแกเป็นอะไร
เป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอ
หรอแล้วนี้ก็ยังไม่หายด้วย
หายแล้ว
อ๋อค่อยชั่ว
ตอนแรกไม่ไปกดเส้นไปนวดกดเส้นเปิดเส้นเปิดทวารทั้งห้าจังหวะมันเป็นจังหวะที่ร่างกายเราอ่อนแอพอดีเราก็ไปรับเชื้อมาจากไหนไม่รู้เป็นหวัดไม่สบายพอหมอวัดไข้ปุ๊บไข้มันขึ้น สามสิบเก้าจุดเก้า
อุ้ยก็สูงมากนะ
อีก ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยกูชักแหละ
เออ
ก็เลยให้น้ำเกลือนอนโรงพยาบาลอยู่ไม่กี่วันออกมาทำงานต่อค่านอนโรงพยาบาลแพงอ่ะมันหมื่นละเป็นหมื่นหลายหมื่น
จริง
ก็รีบออกกลัวแบบมันหมดประกันแล้วเดี๋ยวต้องจ่ายส่วนต่างเองไม่เอาหรอกทนทนเอามาม่าบอกจะหมดอะไรไอ้ค่านอนโรงพยาบาลเนี่ยมีเป็นล้าน โอ ที พี ที่มันแบบไปไปหาป่วยมันคนละส่วนกัน
เออ
ไอ้เหี้ยโง่เกิดมาไม่เคยใช้ประกันเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งกูนอนช้ำแล้วไอ้สัตว์
นอนฉ่ำไปเลย
กดเรียกกดเรียกแม่งคุณชายเลยอะ
<laughs> นี่สิที่ทำไมถึงไม่นอนสี่วัน
ไปไป
ไปอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวไปทำชุดยังไม่เสร็จนะเนี่ย
ได้ไปไปไป
นี่ไปเรื่อยๆ แบบมันมีช่วงหนึ่งอะที่สองปีแกไปซิ่วแล้วแกก็ต้องเป็นแบบนางตะลุงแก่
เกเรติดเพื่อนติดอะไรจนโดนไล่ออกจากโรงเรียนจะเรียกว่าไล่ออกก็ได้จะเรียกว่าไม่ให้ต่อก็ได้แต่สุดท้ายเขาไม่ให้ขึ้นม สี่ ช่วงวัยรุ่นมันเรียนเหลือเรียนดีแค่วิชาที่เราชอบอย่างเลขอะไรเงี้ย
พายอายกกำลังสอง
สมการเนี่ยชอบมากพายสามจุดหนึ่งสี่
หาทางวิธีคิดอย่างเงี้ยนะ
พาย อืมใช่มนุษย์อ่ะมันเป็นสัตว์สังคมใช่ไหม
อืม
มันต้องการได้รับการยอมรับเราอยู่ในหมู่กลุ่มเด็กเกเรอ่ะเราก็ต้องเกเรมากที่สุดดิต่อยกันกูก็ต้องต่อยมึงโดดเรียนกันวันเดียวกูโดดเรียนไปอาทิตย์โดดเรียนวันสอบ
เฮ้
อะไรทำนองนั้นเหมือนชอบแหกกฎเป็นนิสัยอยู่แล้วแบบโดดเรียนแค่อีกครึ่งชั่วโมงจะเลิกเรียนแล้วก็โดดโดดทำไมวะโดดเพื่ออะไรวะ
ย เพื่อ
โดดออกจากสามนะไปต่ออีกที่หนึ่งไปต่ออีกที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยก็โดนออกอีกนะ
อืม แล้วพ่อแม่แกไม่ได้ว่าอะไรเนาะว่า
โอ้โหเอือมบ้าเลยเอือมเลยอะเสี่ยงพนันกันว่ามันจะต้องกลับตัวได้ของมันเองด้วยการให้ไม่ต้องเรียนเลยถ้าไม่อยากเรียนไม่ส่งเรียนถ้าอยากให้เรียนที่ต่อไปเดี๋ยวแม่งก็เละไปเรื่อยอะคือป้าเป็นเด็กช่างเป็นเด็กช่างกลน่ะ
อืม รู้คน
รู้คนเอาไหนเอากันเออคำนี้ดีรู้คน
อืม อืม รู้คนเออ
เพราะมันแบบอยู่ในจุดที่แบบเห็นอะไรสุดๆมาแล้วเห็นความกลัว่สุดๆเห็นความกล้าสุดๆเห็นความลำบากสุดๆเห็นความรวยอะไรอย่างเงี้ยมานั่งอยู่บ้านใจแม่งโลดแล่นเลยไอสัตว์ไม่ต้องเรียนแล้วอะก็เกเรไปสองปีไม่ได้เรียนหนังสือ
ใช หรอ อืม
กิจวัตรประจำวันก็คือตื่นมาเย็นๆเล่นเกม PlayStation ไปร้านเหล้าหมูจุ่มมั่งหรือไม่ก็
สังคมเด็กไม่เอาอ่าวเลยอะ
เออหรือไม่ก็ไปกับเพื่อนที่แบบเพื่อนที่โดนไล่ออกด้วยกันมั่งในวันธรรมดา
จังหวะไหนที่ในหัวใจแบบเฮ้ยสัตว์เอาดีหน่อยเว้ยเพื่อนฝูงเขาไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย
ฟัง ฟังเทศช่วงนั้นมันเป็นช่วงแบบที่พอดีกับป๊าก็มีปัญหาเรื่องธุรกิจเหมือนกันป๊าเขาเริ่มหันหน้าเข้าหาธรรมะ
คือเห็นสภาวะของที่บ้านว่ามันมีการแบบ
เออ
นอยๆกันอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
นอยๆใช่ตอนแรกมันเริ่มรู้สึกก่อนว่าแบบเฮ้ยทำไมกูเริ่มไม่สนุกแล้ววะแล้วก็เริ่มแบบกลับมาคุยที่บ้านแบบปกติ
อืม
ทำให้เรารู้ว่าที่บ้านเขาไม่ได้ไม่อยากคุยกับเราเราไม่อยากคุยที่บ้านเองเราเอะอะเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้องเขาเลยมีจังหวะพูดกับเราแค่กินข้าวยังแต่พอเราไปนั่งดูทีวีเขาเออตลกนี่เขาคุยกับเราปกติมากเลยสิ่งที่อบอุ่นจริงอ่ะมันคือครอบครัวนี่หว่ามันไม่ใช่เพื่อนหรือสังคมที่เราพยายามทำให้ยอมรับอ่ะมันมีคนที่ยอมรับเราอยู่ข้างอยู่แล้วอ่ะทำไมเราไม่ทำให้เขามีความสุขอ่ะด้วยการที่เห็นเรา
เจริญเติบโตไปทางที่ดีเออ
เจริญเติบโตอ่ะเลยทำให้รู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูมองผิดมาตลอดกูให้ความสำคัญคนผิดชอบความธรรมะธรรมโมแต่เด็กอยู่แล้วชอบ
มาจากไหนก็ไม่รู้หรอมันซึมหรอ
ตอนเด็กตอนที่เขาสอนวิชาพุทธศาสนาตอนป หนึ่ง พุทธประวัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ่ะ
เออเออ เดินดอกบัวเจ็ดเก้าอะไรว่าไป
เรียนไปจนวิชาอื่นแล้วอ่ะกูยังนั่งแอบอ่านเรื่องประวัติพระพุทธเจ้าใต้โต๊ะอยู่เลย
ว้ายหรอ
ใช่และที่บ้านตอนนั้นมีวิดีโอที่แบบเช่าแบบวิดีโอเหมือนร้านเช่าอ่ะแต่ที่บ้านซื้อมาเยอะๆๆ
เออ ตำนานพระพุทธเจ้า
Little Buddha อยู่ๆก็หยิบมาดูทั้งที่ไม่รู้เรื่องเลยซ้ำว่าแบบมันคือเรื่องอะไรอ่ะแต่แบบรู้สึกว่าหยิบมาดูแล้วก็ดูไปดูไปกลัวไปอินไปสนุก
เพื่อนเขาดูอะไรไอ้มดเอ็กไอ้มดแดงเราดูลิตเติ้ลบุดด้า
ไอ้ไอ้ มดเอ็กมดแดงก็ดู
ก็ดู
หนังโป๊ก็ดู
ดู
ไอ้เหี้ยแต่กูหยิบอันนี้ทำไมอ่ะตอนโรงเรียนที่ให้นั่งสมาธิก็รู้สึกว่ากูจะนั่งนั่งให้นานกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเพื่อนจะยุกยิกแล้วแต่เราก็จะเอา
เออกูต้องต้องนั่งให้นานแบบเหมือนแม่งมีเชื้อธรรมะมาแต่เด็กพอป๊าเปิดป๊าอะไรก็รู้สึกว่าโอเคมันเข้าหัวเริ่มฟังเฮ้ยทำไมหลวงพ่อพูดจริงๆวะธรรมะธรรมโมเลยเฮีย
เออ เลย
ทำวัดเช้ากวาดบ้านใส่บาตรทุกวันนั่งสมาธิทุกวัน
เฮ้ ย ไปเรื่อยเหรอ
แล้วก็ไปเรียนกศนใครจะไปรู้เออ
ไม่หรอกเขาพ่อเขามาเชื้อทางพ่อว่าเขาก็มีมันอยู่ให้เห็นมันมีบรรยากาศใครจะมีซีดีนั้นเหน็บไว้ในบ้าน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ รู้คน
รู้คน
รู้คนมากรู้คนมาก
รู้คน
เออรู้คน <laughs> สุดท้ายแม่งกลับตัวทำให้เรารู้เลยว่า balance แม่งคือที่อะไรทุกอย่างไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรไม่ดีทุกอย่างมีแค่คำว่าปกติ
ตินี่ล่ะใครจะไปคิด คนที่นั่งเพอเจอแต่งเพลงมันก็จะ รถสองแถวแต่งเพลงพับปรับนุ่ม
ปกติ
มีอะไรให้ติดตามบ้างไหมตอนเนี้ย
ไม่มีอะไรครับมีหกฉากซึ่งทุกคน <laughs> ใครที่ติดตามอยู่แล้วก็
เขารู้อยู่แล้วเออ
รู้อยู่แล้วหกฉากครับจานกับอีกอันนึงก็ Buffet Channel
เออนี่ไงบุฟเฟ่ไง
อ๋อก็ติดตามฝากติดตามสองอย่างนี้ครับ
ใช่แต่คนน่ะชอบแกไงเพราะตอนนี้มันแบบพอแกไปร้องเพลงแล้วมันเหมือนใช่อ่ะเราเห็นเลยถึงความแบบตั้งใจจริงใจแล้วก็แบบความแบบ
รู้คน รู้คน
รู้คน การผ่านอะไรมาแล้วก็เลยอยากจะรู้ว่าเอออะไรที่มันอยู่
<laughs> อืม
background ของคนที่มานั่งแต่งเพลงอะไรเป็นคึกเป็นค้า
เออ อะไรมันคือกัน background คนนี้
แล้วฉันก็เลยอยากจะให้เธอทำเพลงจริงๆจังๆไม่ได้ว่าจะมานั่งเพลงตลกโปกฮาแกแต่งไปเหอะอันนั้นนะก็คนก็อยากฟังนั่นแหละแต่อยากฟังเพลงจริงๆดิบดีไปฉันว่าเธอทำได้ดีมาก
ได้ รู้คนอะรู้อยู่แล้วอะใช่ปะรู้อยู่แล้วอะ
กูไม่รู้ค่ะมึงจะให้กูรู้อะไรกูไม่รู้
อ่ะ
อ่ะไปแล้วนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ได้ครับ
subscribe YouTube
บุฟเฟ่ Channel
เออ
แล้วก็ ปิงปอง Channel
ด้วย
ด้วยนะครับสองอัน
ไปแล้วนะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ
ได้ครับจาก
ฝากเขาไว้ด้วยนะจ๊ะคุณหมูเติ้ลนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
กับรายการสารพัด
สารพัดเพื่อน
อันนี้แบบหวานๆเพราะว่ามันรู้รู้คนอะไร ว่าไม่ค่อยรู้แหละวันนี้ ไปแล้วจ้า